นี่คือภาพของมนุษย์ที่นักวิจัยได้สร้างขึ้นมาเพื่อจำลองผลกระทบของการอดหลับอดนอนในระยะยาว และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเรียกได้ว่าน่าตกใจมาก เธอผู้นี้มีชื่อว่าฮันนาเป็นสาวชาวอังกฤษผู้ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี สองพันห้าสิบ ฮันนาจะมีปัญหาผมร่วงเพราะว่าการนอนไม่เพียงพอทำให้ระบบฮอร์โมนแปรปรวน ความจำของเธอก็จะแย่ลงทั้งระยะสั้นและระยะยาว ใบหน้าของเธอจะมีรอยคล้ำใต้ตา เปลือกตาบวมแดงและห้อยต่ำ อีกทั้งมุมปากก็ดูหย่อนคล้อย ฮันนาจะป่วยง่ายเพราะว่าภูมิคุ้มกันอ่อนแอจากการอดนอน ผิวของเธอจะหย่อนคล้อยและมีรอยเหี่ยวย่น เพราะขาดการฟื้นฟูตอนนอน ฮันนาจะหิวบ่อยและจะกินจุกจิกโดยเฉพาะตอนกลางคืน ส่งผลให้เธอน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นและก็ลงพุง และร่างกายของฮันนาก็จะเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อฝ่อลีบ แขนขาดูเล็กลง เธอจะเริ่มแสดงอาการของโรคหัวใจและโรคข้อบวม ซึ่งจะส่งผลต่ออายุขัยของเธอที่จะสั้นลงในที่สุด และถ้าเรายังปล่อยให้ตัวเราเองนอนไม่พอซ้ำๆแบบนี้ เราอาจจะต้องเผชิญกับผลกระทบแบบเดียวกับฮันนาในอนาคตก็เป็นได้